สวัสดีครับ อีกหนึ่งหน้างานใหม่ของผมนะครับ ก็หน้างานนี้นะครับ อยู่ติดริมทะเลสาบขนาดใหญ่ของหมู่บ้านนะครับ ก็ คือบ้านหลังนี้นะที่กำลังทำอยู่นะฮะ แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าข้างบ้านเนี่ยเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ เราก็เลยเอาเข็มมาลงได้นะฮะนี่คือสั่งเข็มมาลงแล้วนะครับ เข็มเป็นเข็ม I26 นะฮะยาว 12 เมตร นะครับ เข็มมาแผ่นมาเรียบร้อยนะฮะ I26 ยาว 12 เมตรนะครับ กดให้ทุกระยะ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ เข็มสเตย์ก็เป็น I26 เหมือนกัน ยาว 12 เมตรเหมือนกัน ลงให้ทุกระยะ 2 เมตร นะครับ แผงหน้าลงทุก 1 เมตร แผงหลังลงทุก 2 เมตรนะครับ ก็ทุบรั้วทำกันใหม่หมดเลยนะฮะ อย่างที่เห็นนี่นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มกดเข็มไป แล้วนะ นี่นะ นี่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพยายามถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้นี่เป็นบึงขนาดใหญ่เนี่ยมันใครที่เคยมาทำหมู่บ้านนี้จะรู้แล้วนะไม่ต้องบอกก็ว่าหมู่บ้านไหนก็น่าจะรู้นะฮะ กดเกือบเสร็จแล้วล่ะ นี่นะฮะอันนี้เป็นแนวเขื่อนเก่านะครับ อันนี้เป็นแนวเขื่อนเก่านะ นี่นะฮะกด นี่นะ26ลงให้ทุก1เมตรเลยนะครับดูนะทุกระยะ1เมตรนะ12เมตรยาว12เมตรไอ้26นะครับก็ จะเห็นว่าเขื่อนเก่านี้คือไปหมดแล้ว นะครับเราก็กดเข็ม เข้ามาในที่นะฮะก็ยังคงเขื่อนเก่าเอาไว้ นะครับแล้วก็หน้างานนี้เป็นคานนะครับเราก็จะทำให้ขนาด60เลยนะครับ60เซนนะฮะ น่าจะ60คูณ40นะผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า งานเยอะต้องขออภัยจริงๆนะแต่ว่าคานสำหรับหน้างานนี้จะ ทำให้ขนาด60เซนนะฮะแต่ว่า60คูณ40นะไม่แน่ใจ อำนาจ คานเท่าไหร่ที่เนี้ย60 40ป่ะ คาน อ๋อ20 60 20 80โอเคครับก็คานจะเป็น20 80นะฮะ เพราะว่าจำไม่ได้ละมีงานเยอะต้องถามช่างก่อน นะกดเข็มเรียบร้อยนะเหลือกดเข็ม stay นะ เข็ม stay ก็ลงให้ทุกระยะ2เมตรนะฮะนั่นกำลัง ปักแนวกันอยู่นะครับหน้างานนี้นะครับยาวประมาณ22เมตรนะ22หรือ24เมตรจำไม่ได้ละแล้วก็เข็มเป็น I26 นะครับยาว12เมตรลงให้ทุกระยะ1เมตรนะครับ กดเข้ามาในที่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็นี่เป็นเขื่อนเก่าเห็นไหมที่แบะออกไป นะครับแล้วก็เข็ม stay มีให้ทุกระยะ2เมตรนะครับ26 12 I26 ยาว12เมตรเหมือนกันนะครับเข็ม stay แล้วก็คานจะ ยิงให้80เซนเลยนะน่าจะ80นะ20 80นะครับอ่ะตามนี้นะฮะสำหรับหน้างานนี้ ครับคนไหนสนใจเพื่อนคนไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 081 869 0878 นะฮะ 081 869 0878 โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับโอเคเมื่อกี้ ทีมงานกดเข็มบอกว่าตลิ่งเนี่ยนะลงไป จากนี้เลยนี่3เมตรเลยนะคือหักศอกลงไปเลยนะเหมือน ฝั่งทะเลอันดามันเลยนะ ไม่มี slope เลยนะฮะลงไปนี่คือ3เมตรเลยนะมิดหัวเลยนะ <laughs> น่ากลัวมากนะครับ อ่ะโอเคนะใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ที่ผมให้ไปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
จริงเพราะว่าผมสั่งมาเหลือ
อืม
กลายจาก2 เมตรจะกลายเป็น1.50 เมตรเลยเนี่ย
ดีแล้ว
โคตรถี่เลยอะไอ้ตรงนี้ขยายออกไป
สรุปก็คือเข็ม stay เดี๋ยวลงให้ทุกระยะ1.50 เมตรนะฮะ ไม่ใช่2เมตร นี่คือตัวอย่างกดเข็มแรกนะฮะสำหรับเข็ม stay นะฮะ
จม